พระธรรมเยเรมีย์บทที่ 48 พระดำรัสของพระยาเวห์ผู้ทรงฤทธิ์ พระเจ้าแห่งอิสราเอลเกี่ยวกับโมอับความว่า วิบัติแก่เนโบ เพราะมันจะถูกทำลาย คีริยาธาอิมจะอัปยศอดสูและถูกยึด ป้อมที่มั่นจะอัปยศอดสูและพังทลาย โมอับจะไม่เป็นที่ยกย่องอีกแล้วในเฮชโบน ผู้คนจะวางแผนโค่นล้มโมอับว่า มาเถิด ให้เราทำให้ชนชาตินี้สิ้นไป มัดเมนเอ๋ย เจ้าเองก็จะถูกทำให้เงียบงันเช่นกัน ดาบจะตามล่าเจ้า ฟังเสียงร้องจากโฮโรนาอิมสิ เสียงห้ำหั่น และเสียงเข้าทำลายล้างขนาดใหญ่ โมอับจะแหลกลาน บรรดาลูกน้อยของเธอร้องเสียงดัง พวกเขาขึ้นไปตามทางสู่ลูฮิต ร้องไห้อย่างขมขื่นขณะเดินไป ตามเส้นทางสู่โฮโรนาอิม ได้ยินเสียงร้องโหยหวนเพราะถูกทำลาย หนีเร็ว จงหนีเอาชีวิตรอดเถิด จงเป็นเหมือนพุ่มไม้ในถิ่นกันดารเถิด เพราะเจ้าวางใจในทรัพย์สมบัติและความสามารถของตนเอง เจ้าจึงจะตกเป็นเชลยด้วย และพระเคโมชจะถูกเนรเทศไปต่างแดน พร้อมกับบรรดาปุโรหิตและเหล่าขุนนางของตน ผู้ทำลายจะมาต่อสู้ทุกเมือง และไม่มีสักเมืองเดียวรอดไปได้ หุบเขาและที่ราบสูงจะถูกทำลาย เพราะองค์พระผู้เป็นเจ้าได้ตรัสไว้แล้ว จงเอาเกลือใส่โมอับเถิด เพราะมันจะร้างเปล่า หัวเมืองต่างๆจะถูกทิ้งร้าง ไม่มีคนอยู่อาศัย คำสาปแช่งตกอยู่แก่ผู้เฉื่อยช้าในการทำงานที่องค์พระผู้เป็นเจ้ามอบหมายให้ คำสาปแช่งมีแก่ผู้เก็บดาบไว้ ไม่ยอมทำให้เลือดชโลมดิน โมอับอยู่สงบมาตั้งแต่เยาว์วัย เหมือนเหล้าองุ่นที่ทิ้งไว้ทั้งตะกอน ไม่มีการเปลี่ยนถ่ายใส่ไหใหม่ ไม่เคยตกเป็นเชลย ฉะนั้นรสชาติจึงคงเดิม และกลิ่นก็ไม่เปลี่ยน แต่วันเวลาจะมาถึง องค์พระผู้เป็นเจ้าประกาศดังนั้น เมื่อเราจะส่งคนมาเทโมอับออกจากไห พวกเขาจะเทโมอับออกจนเกลี้ยง แล้วทุบไหแตกเป็นเสี่ยงๆ เมื่อนั้นโมอับจะอับอายขายหน้าเพราะพระเคโมช เหมือนที่วงวานอิสราเอลอับอายขายหน้า เมื่อวางใจในเบธเอล เจ้าพูดออกมาได้อย่างไรว่า เราเป็นนักรบ เป็นผู้แกล้วกล้าในสงคราม โมอับจะถูกทำลาย และหัวเมืองต่างๆจะถูกย่ำยี ชายหนุ่มชั้นยอดของโมอับจะถูกประหาร องค์กษัตริย์ผู้ทรงพระนามว่าพระยาเวห์ผู้ทรงฤทธิ์ประกาศดังนั้น โมอับจวนจะล่มแล้ว ความย่อยยับของมันจะมาถึงอย่างรวดเร็ว บรรดาผู้อยู่รายรอบโมอับจงไว้อาลัยให้มัน บรรดาผู้รู้ถึงชื่อเสียงของโมอับกล่าวว่า คทาเกรียงไกรแหลกลานถึงเพียงนี้หนอ ไม้เท้าอันทรงสง่าราศีแตกหักถึงเพียงนี้ ชาวดีโบนเอ๋ย จงลงจากที่สูงศักดิ์ของเจ้า มานั่งบนพื้นดินแตกระแหงเถิด เพราะผู้ที่ทำลายล้างโมอับจะมาเล่นงานเจ้า และจะทำลายเมืองป้อมปราการต่างๆของเจ้า ชาวเมืองอาโรเออร์จงออกมายืนดูริมถนน จงถามชายหญิงที่กำลังหนีจ้าละหวั่นว่าเกิดอะไรขึ้น โมอับขายหน้าเพราะมันถูกขยี้แหลกลาน จงร้องไห้คร่ำครวญเถิด จงป่าวร้องริมแม่น้ำอาโนนว่า โมอับถูกทำลายแล้ว การพิพากษาลงโทษมาถึงที่ราบสูงแล้ว ถึงโฮโลน ยาซา และเมฟาอาด ถึงดีโบน เนโบ และเบตดิบลาทาอิม ถึงคิริยาทาอิม เบตกามุล และเบตเมโอน ถึงเคริโอตและโบสรา ถึงหัวเมืองทั้งปวงของโมอับทั้งใกล้และไกล พลังของโมอับถูกตัดขาดเสียแล้ว และแขนของมันก็ถูกหัก องค์พระผู้เป็นเจ้าประกาศดังนั้น จงทำให้โมอับมึนเมา เพราะมันลบหลู่องค์พระผู้เป็นเจ้า ให้โมอับเกลือกกลิ้งอยู่ในอาเจียนของตน ให้มันเป็นเป้าของการเย้ยหยัน อิสราเอลก็เป็นเป้าให้เจ้าเยาะเย้ยแล้วไม่ใช่หรือ อิสราเอลตกอยู่ในหมู่โจร ให้เจ้าส่ายหน้าเย้ยหยัน ทุกครั้งที่เอ่ยถึงไม่ใช่หรือ ทิ้งเมืองไปอยู่ตามซอกหินเถิด ชาวโมอับทั้งหลาย จงเป็นดั่งนกพิราบ ซึ่งทำรังไว้ที่ปากถ้ำ เราได้ยินถึงความหยิ่งทะนงของโมอับ ความอวดดี ความจองหอง ความลำพอง และความเย่อหยิ่ง และความฮึกเหิมในใจของโมอับ เรารู้ความกำเริบเสิบสานของมัน ซึ่งเปล่าประโยชน์ องค์พระผู้เป็นเจ้าประกาศดังนั้น และคำคุยโวของโมอับก็ไร้สาระ ฉะนั้นเราจึงร่ำไห้ให้กับโมอับ เราร้องไห้เพื่อโมอับทั้งปวง เราคร่ำครวญให้ผู้คนของคีหะเรเศตเถาหงุ่นแห่งสิบมาเอ๋ย เราร่ำไห้ให้เจ้าดังที่ยาเซอร์ร่ำไห้ กิ่งก้านสาขาของเจ้าแผ่ขยายไปไกลถึงทะเล ทอดไปไกลถึงทะเลแห่งยาเซอร์ ผู้ทำลายได้จู่โจมเถาองุ่นและผลไม้สุกของเจ้าแล้ว ความสุขยินดีสูญสิ้นไป จากเรือกสวนและท้องทุ่งของโมอับ เราทำให้น้ำองุ่นหยุดไหลจากบ่อย่ำองุ่นเสียแล้ว ไม่มีคนย่ำองุ่นพร้อมเสียงโห่ร้องยินดีอีกต่อไป เสียงโห่ร้องที่มี ไม่ใช่เสียงร่าเริงยินดี เสียงร่ำไห้ของพวกเขาดังขึ้น จากเฮชโบนถึงเอเลอาเลและยาฮาต จากโสอาไปไกลถึงโฮโรนาอิมและเอกลัตเชลิชิยา เพราะแม้แต่ห้วงน้ำแห่งนิมริมก็เหือดแห้ง เราจะนำจุดจบมาสู่ผู้ถวายเครื่องบูชาในสถานบูชาบนที่สูงทั้งหลาย และเผาเครื่องหอมบูชาเทพเจ้าต่างๆของตนในโมอับ องค์พระผู้เป็นเจ้าประกาศดังนั้น ฉะนั้น จิตใจของเราคร่ำครวญถึงโมอับเหมือนเสียงขลุ่ย เสียงอ้อยส้อยเหมือนเสียงขลุ่ยพวกผู้คนแห่งคีหะเรเศษ ทรัพย์สมบัติที่พวกเขาได้มาก็สูญสิ้นไป ทุกศีรษะถูกโกนโล้นเตียน ทุกหนวดเคราถูกโกนเกลี้ยง ทุกมือถูกกรีด ทุกเอวคาดผ้ากระสอบ ทุกหลังคาเรือนในโมอับ และตามทางแยกสาธารณะ มีแต่การไว้ทุกข์ เพราะเรา ทุบโมอับทิ้ง เหมือนตุ่มไหที่ไม่มีใครต้องการ องค์พระผู้เป็นเจ้าประกาศดังนั้น มันแหลกป่นปี้เพียงไร ดูพวกเขาร่ำไห้สิ ดูสิว่าโมอับหันกลับด้วยความอัปยศอดสูเพียงไร โมอับกลายเป็นเป้าให้เย้ยหยัน เป็นที่สยดสยองของบรรดาผู้ที่อยู่รายรอบ องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสว่า ดูเถิด อินทรีตัวหนึ่งกำลังโฉบลงมา กางปีกเหนือโมอับ นครต่างๆและที่มั่นทั้งหลายจะถูกยึด ในวันนั้น จิตใจของนักรบแห่งโมอับ จะเหมือนจิตใจของผู้หญิงที่กำลังคลอดลูก โมอับจะถูกทำลายสิ้นชาติเพราะลบหลู่องค์พระผู้เป็นเจ้า ประชากรโมอับเอ๋ย ความสยดสยอง หลุมพราง และกับดักรอคอยเจ้าอยู่ องค์พระผู้เป็นเจ้าประกาศดังนั้น ผู้ใดหนีเตลิดจากความสยดสยอง จะตกในหลุมพราง ผู้ใดปีนออกมาจากหลุมพราง จะตกลงในกับดัก เพราะเรา จะนำปีแห่งการลงโทษมาเหนือโมอับ องค์พระผู้เป็นเจ้าประกาศดังนั้น ผู้ลี้ภัยอยู่ในร่มเงาของเฮชโบนอย่างสิ้นเนื้อประดาตัว เพราะมีไฟออกจากเฮชโบน เปลวไฟแรงกล้าจากกลางสิโหน เผาผลาญหน้าผากของโมอับ เผากะโหลกศีรษะของนักคุยโวเสียงขรม วิบัติแก่เจ้าโมอับเอ๋ย ไพร่พลของพระเคโมชถูกทำลายล้าง บรรดาลูกชายลูกสาวของเจ้า ถูกกวาดต้อนไปเป็นเชลย ถึงกระนั้นในภายภาคหน้า เราจะให้โมอับกลับสู่สภาพดี องค์พระผู้เป็นเจ้าประกาศดังนั้น คำพิพากษาโทษโมอับจบลงเพียงเท่านี้ พระธรรมเยเรมีย์บทที่ 49 พระดำรัสขององค์พระผู้เป็นเจ้าเกี่ยวกับชาวอัมโมนความว่า อิสราเอลไม่มีบุตรชายหรือ นางไม่มีทายาทหรือ ก็แล้วเหตุใดพระโมเลกจึงเข้ายึดครองกาด เหตุใดชนชาติของเขาจึงเข้ามาอาศัยในเมืองต่างๆของกาด แต่วันเวลานั้นจะมาถึง องค์พระผู้เป็นเจ้าประกาศดังนั้น เมื่อเราจะโห่ร้องออกศึก สู้กับรับบาของชาวอัมโมน มันจะกลายเป็นซากปลักหักพัง และหมู่บ้านต่างๆโดยรอบจะถูกเผา แล้วอิสราเอลจะขับไล่ชนชาติที่ได้ขับไล่ตนออกมา องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสดังนั้น เฮชโบนเอ๋ย จงร่ำไห้เถิด เพราะไอถูกทำลายแล้ว ชาวรับบาเอ๋ย ร้องออกมาเถิด จงสวมเสื้อผ้ากระสอบและร่ำไห้เถิด แล้ววิ่งพล่านไปมาภายในกำแพง เพราะพระโมเลกจะถูกเนรเทศ ไปพร้อมกับบรรดาปุโรหิตและเหล่าขุนนางของตน เหตุใดเจ้าจึงโอ้อวดถึงบรรดาหุบเขาของเจ้า โอ้อวดว่าบรรดาหุบเขาของเจ้าอุดมสมบูรณ์นัก ธิดาผู้ไม่ซื่อสัตย์เอ๋ย เจ้าไว้วางใจในทรัพย์สมบัติของเจ้าและคุยโอว่า ใครจะมาโจมตีเราได้ เราจะนำความสยดสยองจากประเทศเพื่อนบ้านทั้งปวงมาอย่างเจ้า องค์พระผู้เป็นเจ้าพระยาเวห์ผู้ทรงฤทธิ์ประกาศว่า พวกเจ้าทุกคน จะถูกขับไล่ออกไป และจะไม่มีใครรวบรวมบรรดาผู้ลี้ภัยได้ แต่ภายหลัง เราจะให้ชาวอัมโมนกลับสู่สภาพดี องค์พระผู้เป็นเจ้าประกาศดังนั้น พระดำรัสของพระยาเวห์ผู้ทรงฤทธิ์ เกี่ยวกับเอโดมความว่า ในเทมาน ไม่มีสติปัญญาอีกแล้วหรือ คำปรึกษาหารือสูญสิ้นไปจากคนชาญฉลาดแล้วหรือ สติปัญญาของเขาเน่าเปื่อยไปหมดแล้วหรือ ชาวเดดานเอ๋ย จงหันหนีไปซ่อนตัวอยู่ในถ้ำลึก เพราะเราจะนำหายนะมาสู่เอซาว ในเวลาที่เราจะลงโทษเขา หากคนเก็บองุ่นมาหาเจ้า เขาจะไม่เหลือไว้บ้างนิดหน่อยหรือ หากขโมยมาในยามค่ำคืน เขาจะไม่ขโมยไปเพียงเท่าที่เขาอยากได้หรือ แต่เราจะกวาดล้างดินแดนของเอซาวจนโล่งเตียน เราจะเผยที่ซ่อนของเขา จนเขาไม่สามารถหลบซ่อนได้ ลูกหลาน ญาติพี่น้อง และเพื่อนบ้านของเขาจะพินาศ และเอซาวเองก็จะสูญสิ้น ทิ้งลูกกำพร้าของเจ้าไว้เถิด เราจะคุ้มครองชีวิตของพวกเขา แม่ม่ายของเจ้าก็พึ่งพาเราได้ องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสว่า หากผู้ที่ไม่สมควรรับโทษยังต้องดื่มจากถ้วยแห่งโทษทัณฑ์ แล้วเจ้าจะลอยนวลพ้นโทษไปได้หรือ เจ้าจะไม่พ้นโทษไปได้หรอก เจ้าก็ต้องดื่มด้วย องค์พระผู้เป็นเจ้าประกาศว่า เราปฏิญาณโดยอ้างตัวเราเองว่า โบสราจะกลายเป็นซากปรักหักพัง เป็นที่รังเกียจเดียดฉันและติเตียนสาปแช่ง หัวเมืองทั้งปวงของมันจะเป็นซากปรักหักพังตลอดไป ข้าพเจ้าได้ยินพระดำรัสจากองค์พระผู้เป็นเจ้าว่า มีทูตคนหนึ่งถูกส่งออกไปยังประชาชาติต่างๆเพื่อแจ้งว่า จงรวมกำลังกันไปบุกโจมตีเมืองนั้น ยกทัพไปรบเถิด บัดนี้เราจะทำให้เจ้าเล็กกระจ้อยร่อยในหมู่ประชาชาติ เป็นที่เหยียดหยามในหมู่ผู้คน ความสยดสยองที่เจ้าคิดขึ้น และความหยิ่งผยองในใจได้หลอกลวงเจ้า เจ้าผู้อาศัยอยู่ในซอกหิน ผู้ครอบครองยอดเขา แม้เจ้าจะสร้างรังไว้สูงเหมือนรังนกอินทรีเราก็จะฉุดเจ้าให้ตกลงมา องค์พระผู้เป็นเจ้าประกาศดังนั้น เอโดมจะกลายเป็นเป้าของความสยดสยอง บรรดาคนที่ผ่านไปมาจะตกตะลึงและจะเยาะเย้ยถากถาง เนื่องด้วยบาดแผลทั้งสิ้นของมัน องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสว่า โสโดมและโกโมราถูกทำลาย พร้อมทั้งเมืองใกล้เคียงฉันใด เอโดมก็จะไม่มีใครอยู่ ไม่มีใครอาศัยอีกต่อไปฉันนั้น ดุจสิงโตพุ่งออกมาจากพงไพรแห่งจอร์แดน สู่ทุ่งหญ้าอันอุดมสมบูรณ์ เราจะขับไล่เอโดมออกจากดินแดนของมันในชั่วพริบตา ใครคือผู้ที่เราเลือกสรรแต่งตั้งเพื่อการนี้ ใครจะเสมอเหมือนเรา และใครจะท้าทายเราได้ และคนเลี้ยงแกะหน้าไหนจะต้านทานเราได้ ฉะนั้นจงฟังแผนการที่องค์พระผู้เป็นเจ้าจะจัดการกับเอโดม สิ่งที่พระองค์ทรงดำริไว้ต่อสู้ผู้ที่อาศัยอยู่ในเทมาน ลูกอ่อนในฝูงจะถูกลากไป พระองค์จะทรงทำลายล้างทุ่งหญ้าของพวกเขา เพราะตัวพวกเขา ทั่วโลกจะสั่นสะท้านเมื่อได้ยินเสียงเอโดมล่มสลาย เสียงร้องของชาวเอโดมจะดังไปถึงทะเลแดง ดูเถิด นกอินทรีตัวหนึ่งจะบินร่อนและโฉบลงมา คลี่ปีกเหนือโบสรา วันนั้น จิตใจของนักรบเอโดม จะเหมือนจิตใจของผู้หญิงที่กำลังคลอดลูก พระดำรัสเกี่ยวกับดามัสกัสความว่า ฮามัต และอาราปัตท้อแท้หดหู่เพราะได้ยินข่าวร้าย จิตใจของเขาจึงระย่อ ทุรนทุรายเหมือนทะเลปั่นป่วน ดามัสกัสก็หมดแรง เขาหันหนี และหวาดหวั่นจับใจความทุกข์ทรมานร้าวรานจู่โจมจับหัวใจ เจ็บปวดรวดร้าวดังผู้หญิงที่กำลังคลอดลูก นครเลื่องชื่อซึ่งเราปิติยินดี ถูกทอดทิ้งแล้วไม่ใช่หรือ แน่นอนหนุ่มฉกรรจ์ของกรุงนั้นจะล้มลงกลางถนน ทหารทุกคนจะถูกสยบในวันนั้น พระยาเวห์ผู้ทรงฤทธิ์ประกาศดังนั้น เราจะจุดไฟเผากำแพงดามัสกัส มันจะเผาผลาญป้อมต่างๆของเบนฮาดัด พระดำรัสขององค์พระผู้เป็นเจ้าเกี่ยวกับเคดาและอาณาจักรต่างๆของฮาโซ ซึ่งกษัตริย์เนบูคัดเนสซาร์แห่งบาบิโลนได้บุกโจมตีความว่า จงลุกขึ้นบุกเข้าโจมตีเคดา และทำลายล้างชาวถิ่นตะวันออก เต็นท์และฝูงสัตว์ของเขาจะถูกยึดไป ที่พักพิงของเขาจะถูกริบไป พร้อมกับอูฐและข้าวของทั้งปวง ผู้คนจะร้องบอกพวกเขาว่า ความสยดสยองอยู่รอบด้าน ชนชาวฮาโซเอ๋ยจงหนีเร็ว ไปซ่อนตัวในถ้ำลึกเถิด องค์พระผู้เป็นเจ้าประกาศดังนั้น กษัตริย์เนบูคัดเนสซาร์แห่งบาบิโลนได้วางแผนต่อสู้เจ้าและคิดเล่นงานเจ้า องค์พระผู้เป็นเจ้าประกาศว่า จงลุกขึ้นโจมตีประชาชาติ ซึ่งเอกเขนกเอ้อระเหยอยู่อย่างมั่นใจ ชนชาติซึ่งไม่มีประตูเมือง ไม่มีด่านประตู อาศัยอยู่โดดเดี่ยวลำพัง อูฐของพวกเขาจะกลายเป็นของปล้น สัตว์ฝูงใหญ่ของพวกเขาจะกลายเป็นของริบ เราจะทำให้คนที่อยู่ห่างไกลกระจัดกระจายไปกับสายลม และจะนำภัยพิบัติรอบด้านมายังพวกเขา องค์พระผู้เป็นเจ้าประกาศดังนั้น ฮาโซ จะกลายเป็นถิ่นหมาใน เป็นที่ถูกทิ้งร้างตลอดกาล ไม่มีคนอยู่ที่นั่น ไม่มีใครอาศัยที่นั่น พระดำรัสขององค์พระผู้เป็นเจ้าเกี่ยวกับเอลาม ซึ่งมีมาถึงผู้เผยพระวจนะเยเรมีย์ในต้นรัชกาลกษัตริย์เสเดคียาแห่งยูดาห์ความว่า พระยาเวห์ผู้ทรงฤทธิ์ตรัสว่า ดูเถิด เราจะหักธนูของเอลาม ขุมกำลังของเขา เราจะนำลมทั้งสี่จากย่านทั้งสี่ของฟ้าสวรรค์มาเล่นงานคนเอลาม เราจะทำให้พวกเขากระจัดกระจายไปตามลมทั้งสี่ ไม่มีชาติไหนที่เอลามไม่ได้ตกเป็นเชลย เราจะทำให้เอลามแหลกป่นปี้ต่อหน้าศัตรู ต่อหน้าคนที่หมายเอาชีวิตของเขา เราจะนำภัยพิบัติและโทสะเกรี้ยวกราดลงมาเหนือเขา องค์พระผู้เป็นเจ้าประกาศดังนั้น เราจะใช้ดาบตามล่าพวกเขา จนกว่าพวกเขาจะถึงจุดจบ เราจะตั้งบัลลังก์ของเราไว้ในเอลาม และทำลายกษัตริย์กับเหล่าขุนนาง องค์พระผู้เป็นเจ้าประกาศดังนั้น แต่ในภายภาคหน้า เราจะให้เอลามกลับสู่สภาพดี องค์พระผู้เป็นเจ้าประกาศดังนั้น
พระธรรมฮีบรูบทที่ 7 เมลคีเซเดกผู้นี้ทรงเป็นกษัตริย์เมืองซาเลมและเป็นปุโรหิตของพระเจ้าผู้สูงสุด พระองค์ได้ทรงพบอับราฮัมและให้พรเขาหลังจากเขากลับจากการรบชนะเหล่ากษัตริย์ อับราฮัมได้ถวาย1 ใน 10จากของทั้งหมดแด่เมลคีเซเดก ประการแรกพระนามเมลคีเซเดกมีความหมายว่า กษัตริย์แห่งความชอบธรรม และประการต่อมา กษัตริย์แห่งซาเลมก็หมายถึง กษัตริย์แห่งสันติสุข ไม่มีบันทึกว่าใครเป็นบิดามารดา ไม่มีบันทึกลำดับวงตระกูล ไม่มีบันทึกวันเริ่มต้นหรือวันสิ้นสุดชีวิต เมลคีเซเดกทรงเป็นปุโรหิตตลอดกาลเหมือนพระบุตรของพระเจ้า คิดดูเถิดเมลคีเซเดกทรงยิ่งใหญ่เพียงใด ที่แม้แต่อับราฮัมบรรพบุรุษของเรายังได้ถวาย1 ใน 10จากของที่ริบมาได้แด่พระองค์ บทบัญญัติระบุให้วงวานเลวีผู้เป็นปุโรหิตนั้นรับ10 ลดจากประชาชน นั่นคือจากพี่น้องของเขา ถึงแม้ว่าพี่น้องของเขาจะสืบเชื้อสายจากอับราฮัม ส่วนเมลคีเซเดกนี้ไม่ได้สืบเชื้อสายจากเลวีแต่ก็รับ10 ลดจากอับราฮัมและอวยพรให้เขาผู้ได้รับพระสัญญา ไม่ต้องสงสัยเลยว่าผู้ใหญ่ย่อมให้พรผู้น้อย ในกรณีหนึ่งผู้รับ10 ลดเป็นมนุษย์ซึ่งต้องตาย ส่วนอีกกรณีหนึ่งผู้รับ10 ลดคือผู้ที่ได้รับการประกาศว่าทรงพระชนอยู่ อาจกล่าวได้ว่าเลวีผู้รับ10 ลดนั้นได้ถวาย10 ลดผ่านทางอับราฮัม เพราะเมื่อเมลคีเซเดกได้พบกับอับราฮัมนั้น เลวียังอยู่ในกายของอับราฮัมบรรพบุรุษของเขา หากมนุษย์มาถึงความครบถ้วนบริบูรณ์ในพระเจ้าได้โดยทางระบอบปุโรหิตตามแบบของเลวีแล้ว เพราะโดยพื้นฐานของระบอบนี้บทบัญญัติจึงมีมาถึงเหล่าประชากร ทำไมยังต้องมีปุโรหิตอีกผู้หนึ่งซึ่งเป็นปุโรหิตตามแบบของเมลคีเซเดก ไม่ใช่ตามแบบของอาโรน เพราะเมื่อมีการเปลี่ยนแปลงระบอบปุโรหิต ก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงบทบัญญัติด้วย พระองค์ผู้ซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้บ่งถึงนั้นมาจากตระกูลอื่นและไม่มีใครจากตระกูลนั้นเคยปรนนิบัติที่แท่นบูชา เนื่องจากเห็นชัดเจนอยู่ว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าของเราทรงสืบสายจากตระกูลยูดาห์ซึ่งเป็นตระกูลที่โมเสสไม่ได้กล่าวพาดพิงถึงเลยในเรื่องปุโรหิต และสิ่งที่เราได้กล่าวนั้นจะเห็นชัดเจนยิ่งขึ้นถ้าปุโรหิตอีกผู้หนึ่งเฉกเช่นเมลคิเซเดกปรากฏขึ้น ผู้ที่เป็นปุโรหิตโดยไม่ได้อาศัยกฎระเบียบการสืบทอดตามบรรพบุรุษของเขาแต่โดยอาศัยอานุภาพแห่งชีวิตซึ่งไม่อาจทำลายได้ ตามที่ประกาศไว้ว่า ท่านเป็นปุโรหิตชั่วนิรันดร์ตามแบบของเมลคีเซเดก กฎระเบียบเดิมถูกล้มเลิกไปเนื่องจากไม่มีประสิทธิภาพและเปล่าประโยชน์ เพราะบทบัญญัติไม่ได้ทำให้สิ่งใดครบถ้วนสมบูรณ์ได้เลย และมีการหยิบยื่นความหวังที่ดียิ่งกว่าซึ่งช่วยให้เราเข้าใกล้พระเจ้าได้ และพระเจ้าทรงยืนยันเรื่องนี้ด้วยคำสาบาน ขณะที่คนอื่นๆขึ้นเป็นปุโรหิตโดยไม่มีคำสาบานใดๆ แต่พระเยซูทรงขึ้นเป็นปุโรหิตด้วยคำสาบานเมื่อพระเจ้าตรัสกับพระองค์ว่า พระเจ้าได้ทรงปฏิญาณแล้วและจะไม่ทรงเปลี่ยนพระทัยคือท่านเป็นปุโรหิตชั่วนิรันดร์ เพราะด้วยคำสาบานนี้พระเยซูจึงทรงเป็นผู้ค้ำประกันพันธสัญญาซึ่งดียิ่งกว่า ปุโรหิตตระกูลเลวีนั้นต้องรับหน้าที่สืบทอดกันหลายคน เพราะความตายขัดขวางพวกเขาไม่ให้อยู่ในตำแหน่งนั้นตลอดไป แต่เพราะพระเยซูทรงพระชนอยู่เป็นนิจ จึงทรงเป็นปุโรหิตถาวรนิรันดร์ ฉะนั้นพระองค์จึงทรงสามารถช่วยบรรดาผู้ที่มาถึงพระเจ้าโดยทางพระองค์ได้อย่างสมบูรณ์ เพราะพระองค์ทรงพระชนอยู่เสมอเพื่อที่จะทูลวิงวอนเพื่อเขาทั้งหลาย มหาปุโรหิตเช่นนี้แหละที่ตอบสนองความจำเป็นของเราได้ คือปุโรหิตผู้ทรงบริสุทธิ์ไร้ที่ติ ปราศจากมลทินแยกจากคนบาปเป็นที่เทิดทูนเหนือฟ้าสวรรค์ พระเยซูไม่จำเป็นต้องถวายเครื่องบูชาทุกๆวันเหมือนมหาปุโรหิตอื่นๆซึ่งตอนแรกต้องถวายเครื่องบูชาสำหรับบาปของตนเอง จากนั้นจึงถวายเครื่องบูชาสำหรับบาปของประชาชน พระเยซูทรงถวายพระองค์เองเป็นเครื่องบูชาสำหรับบาปของเขาทั้งหลายเพียงครั้งเดียวเป็นพอ บทบัญญัตินั้นแต่งตั้งมนุษย์ผู้อ่อนแอให้เป็นมหาปุโรหิต แต่คำปฏิญาณของพระเจ้าซึ่งมาภายหลังบทบัญญัติได้แต่งตั้งพระบุตรผู้ซึ่งทรงทำให้สมบูรณ์แล้วเป็นนิจ